อ๋อแม่ชนะ ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้าอ้อ นี่ไง โอ้โห ปิ้วปิ้วโอ้ ตายเลยแม่ชนะ ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้า นี่ของแม่ ข้ามีพลังพิเศษ โอ้ มา เอาเจ้ามี แบตของหนูหมดแล้วไงลูก อ๋อข้าคือพระเจ้าสายฟ้าภูผาจะเอาเปล่า อ๋อภูผายิงเหรอ ยิง ข้าชนะ เอา เอาเอาเอา อ้าวข้าชนะ อ้าวตายเลยโอ้โหแม่ชนะ ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้าเป็นผู้ชนะเอ้า ข้ายังไม่ตายข้าแค่สลบไป อ๋อข้าคือเทพเจ้าสายฟ้า ข้าเปลี่ยนสีก่อน โอ้โหข้ามีสีฟ้า โอ้โห ปิ้ว โอ้โห โอ้โห ผายิงไหม ข้ายังไม่ตายข้าแค่สลบไป โอ้โห โอ้โห นี่ข้าชนะ เอ้า เจ้ายังไม่ตายเหรอ อ้าวพอแล้วเลิกเล่น เฮ้ยเหนื่อยพักกินน้ำก่อน พักกินน้ำก่อน ข้าไม่กินได้ไงข้าต้องกิน พักกินน้ำก่อน ภูผาไปกินน้ำก่อนเร็ว
ไม่เอาอีกไหม
ฮะจะเล่นอีกเหรอ ดูเอาเล่นปืนมั่งเอาอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ไปชาร์จแบตของแม่แบตหมดแล้วเนี่ย
อย่าเล่น
เทพเจ้าสายฟ้าของแม่แบตหมดแล้ว
ไม่อยากเล่น
ดาบแม่มันเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
อย่าเล่น
อ๋อนี่ไงแม่เอาปืนอันนี้สิงโตเล่นอันปืนเล่นปืนอันนี้
อันนี้
อันนั้นตัวอันนั้นมาให้แม่มาแม่ยิงเอง อันไม่มีเสียง นี่ข้าพเจ้าข้าก็มีปืนข้ามีปืนอันนี้ มาปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้ว เอา